มาแล้วค่ะสเต็กนะคะ สาวน้อยเอาสเต็กมาส่งแล้วค่ะ สเต็กร้านในสวนนะคะนี่เห็นไหมคะ คุณครูย้ายที่ใหม่นะคะนี่ น่ากินมากเลยค่ะ แค่180เองนะคะ มานะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นะคะสเต็กร้านในสวน อร่อยมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะน่ากินไหมคะ
น่ากินมาก
กับร้านเก่าเราร้านนี้เป็นไงคะ
อันนี้น่ากิน
น่ากินกว่าค่ะครูไปหาชิมร้านโน้นร้านนี้ร้านนี้ร้านนั้นร้านนั้นร้านโน้นค่ะ ที่จริงชอบกินก้อยวัวค่ะ แต่ว่า อยู่นี้มันไม่มีนะคะเนาะก็เลยกินสเต็กแทนค่ะเห็นไหมคะ ท่านผู้ชมค่ะคุณปิ่นว่าโอเคนะคะ
โอเค
180เองค่ะจานนี้ค่ะไม่แพงนะคะ คุณครูนั่งโต๊ะโน้นตอนกินสลัดทีนี้ครูอยากได้วิวค่ะ คุณครูก็เลยย้ายมาทางนี้ค่ะ หมุนไปทางโน้นหน่อยลูกหมุนเออ ครูอยากได้วิวค่ะก็เลยมานั่ง ร้านในสวนนะคะ โอเคนะคะ อร่อยค่ะแซ่บเวอร์ค่ะแซ่บเวอร์ค่ะ ไม่ใช่ก้อยก็แซ่บได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ มาสเต็กค่ะ สเต็กเรามาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะน่ากินไหมคะนี่ค่ะ180เองนะคะเนี่ยท่านผู้ชมค่ะ อร่อยกว่าก้อยอยู่ค่ะเนี่ยท่านผู้ชมค่ะมาด้วยค่ะเด้อนี่ร้านในสวนค่ะ เห็นไหมคะ สเต็กเราเดี๋ยวจะให้ครูปิ่นเป็นคนหั่นนะคะ เพราะครูปิ่นชำนาญการหั่นค่ะ หั่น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 นะคะ นะคะ โอเคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ร้านในสวนสุดยอดเลยค่ะ เป็นครูการงานพื้นฐานอาชีพนะคะกำลังหั่นสเต็กนะคะท่านผู้ชมค่ะน่ากินไหมคะ180เองค่ะ มีขนมปังให้ด้วยนะคะ มีน้ำสเต็กเขาค่ะ นี่ค่ะน้ำสเต็กครูปิ่นกำลังหั่นนะคะ คุณครูปิ่นเป็นงานบ้านก็เลยต้องให้หั่นนะคะ เพราะว่าคุณครูงานบ้านนะคะ ตอนนี้ เก่งในการทำกับข้าวนะคะ ก็เลยให้มาสอนงานบ้านค่ะ ทำเป็นทุกอย่างค่ะ ไปตลาดซื้อใส่ถุงหิ้วมาเลยค่ะ แม่ครัวค่ะแม่ครัวงานบ้านคนเก่งค่ะ
แม่บ้านถุงพลาสติก
แม่บ้านถุงพลาสติกนะคะ สมัยใหม่นะคะเนาะไม่ต้องไปทำให้เหนื่อยอุดหนุนแม่ค้านะคะเนาะ กำลังหั่นนะคะ เดี๋ยวหั่นเสร็จแล้วเราจะกินกันนะคะ คุณครูปิ่นกำลังขมีขมันขมันขมีในการหั่นนะคะ ตอนนี้วิวสวยไหมคะท่านผู้ชมค่ะ คุณครูปิ่นยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ ขมันขมีขมีมีวัยรุ่นมาแล้วค่ะ ครูนั่งข้างนอกกันนะคะ ห้องแอร์ข้างในไม่เข้าไปครูปิ่นบอกกลัวโควิดค่ะก็เลยไม่เข้าไป หั่นนะคะ180นะคะอย่างถูกเลยค่ะ มีเยอะแยะเลย มีของให้กินเยอะแยะเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะกินกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกันบ่แม่นก้อยก็แซ่บอยู่เด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ เห็นไหมคะนี่ สเต็กบ้านสวนเราร้านในสวนเรา เห็นไหมคะนี่แม่นหยังนี่อ๋อใช่ด้วยนี่ มีบักอื้อฟักทองให้ด้วยค่ะ มีฟักทองให้ด้วยเยอะจนล้นออกมาแล้วค่ะนี่เยอะจนล้นออกมา มีฟักทองให้ด้วยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสเต็กแค่บนในที่สุดก็เป็นลาวมาจนได้บักอื้อค่ะบักอื้อ ฟักทองค่ะแค่นี้ก่อน มันจะร่วงเห็นบ่เคยเห็นบ่นี่ บ่เพิ่นเฮ็ดอย่างนี้ผู้มักอย่างคักไม่ฟักทองนี่ค่ะ โอเคค่ะคุณครูปิ่น แม่ครัวหัวป่ามาหั่นให้เราค่ะ คุณครูงานบ้านโอเคนะคะท่านผู้ชมทีนี้จะราดใช่ไหมคุณพี่เนี่ยเอาราดค่ะดูการราดด้วยค่ะ ราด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  ราดสลับด้วยค่ะ เพิ่นเฮ็ดแซ่บค่ะผักเพิ่นก็มาจากวังน้ำเขียวหมดเลยค่ะเด้อ